สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OH! POR CHANNEL กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้แอดไม่รู้ว่าอากาศเมืองไทยเนี่ยร้อนหรือว่าข่าวของนอริซ่าเนี่ยจะร้อนกว่ากันนะจ๊ะเพราะว่าทั้งข่าวแรกข่าวที่ 2 หรือ IG Story ตอนนี้นอริซ่าทำโลกร้อนมากขึ้นอีกแล้วนั่นเองนะจ๊ะมาเริ่มจากประเด็นแรกกันก่อนเลยที่วิดีโอตอนนี้นะนอริซ่าหลุดออกมาว่ากำลังเต้นอยู่กับใครที่เพื่อนๆต้องดูดีๆนะจ๊ะว่าไม่ใช่ธรรมดาทั้งนั้นดีกรีแต่ละคนนั้นโอ้โหตัวแม่ระดับโลกทั้งสองคนเลยทีเดียวนั่นเองนะจ๊ะมาเริ่มจากคนแรกกันก่อนที่บอกว่าตอนนี้เป็นประเด็นที่สุดนะที่เขาขึ้นหัวข้อข่าวแต่อีกคนนึงเนี่ยบางคนมองข้ามไปจ้านั่นก็คือผู้หญิงผมยาวใส่หมวกคาวบอยซึ่งเขาก็ได้เต้นอยู่ข้างเวทีกันนอริซ่าแล้วก็พี่อลิสของเรานั่นเองนะจ๊ะโชว์สเต็ปกันไปกันมาเซ็กซงเซ็กซี่อีกคนนึงเซ็กซี่อีกคนนึงเท่เนี่ยก็คือคุณวาเลนติน่าเฟอร์เรอร์นั่นเองจ้าซึ่งคนนี้นั้นต้องบอกว่าไม่ธรรมดาดำรงตำแหน่งเป็นมิสอาร์เจนตินาและไม่ใช่แค่นั้นเป็นแฟนของเจ้าของเวทีที่กำลังแสดงอยู่ตอนนี้ด้วยก็คือคุณเจบอลวินศิลปินระดับโลกอีกคนหนึ่งที่ต้องบอกว่าฮอตประหลอดแตกไปตามๆกันทั้งสองคนนั่นเองนะจ๊ะส่วนอีกคนหนึ่งไม่พูดถึงไม่ได้จ้ายืนเต้นอยู่ข้างหลังคนนี้ก็ระดับตัวแม่มากๆเพราะว่าเขาก็คือคุณจาด้าสมิธนั่นเองนะครับหรือว่าศรีภรรยาของคุณพ่อวิลสมิธนั่นเองจ้าโอ้โหทุกวันเลยเนี่ยที่ไปเนี่ยตั้งแต่วันแรกวันที่2วันที่3นอริซ่าเจอใครบ้างจ้าเดี๋ยวจะเป็นแม่ชาคิร่าเดี๋ยวไปร่วมวงกับแม่เทเลอร์สวิฟต์ซาบีน่าคาร์เพนเตอร์และคนอื่นๆอีกหลายคนต้องบอกถ้าใครเป็นติ่งนะได้อยู่ตำแหน่งเดียวกับนอริซ่าก็คือฟินไปรอบโลกแล้วหนึ่งกลุ่มเพราะว่าไปหาศิลปินหลายเชื้อชาติหลายคนที่ต่างคนต่างก็เป็นระดับโลกทั้งหมดนั่นเองนะจ๊ะไม่รู้จะฟินกับตัวเองก่อนที่ได้เจอตัวเองหรือเปล่าเพราะนอริซ่าก็ <laughs> เป็นศิลปินระดับโลกหนึ่งแล้วนะเจอคนอื่นอีกเพื่อนๆนะพูดให้ขำๆกันไปนั่นเองเนาะอ่ะส่วนอีกเรื่องนึงไม่พูดถึงไม่ได้เพราะล่าสุดนอริซ่าของเรานั้นก็มาเคลื่อนไหวบน IG Story น่าจะเป็นการกลับมาพักที่ที่พักแล้วก็ได้อัพแบบว่ารูปต่างๆมากมายก่ายกองนะเพื่อนๆนะรูปแรกก็เบาๆก่อนไม่มีอะไรจ้าทุกคนก็ยังเฉยๆเพราะว่าเป็นอะไรที่นอริซ่าอัพปกติอยู่แล้วอัพกระเป๋านู่นถือกระเป๋าใบนี้แต่ถ้าสังเกตดีๆเนาะก็จะเห็นว่ามีพวงกุญแจอะไรบางอย่างที่ทุกคนก็บอกว่านอริซ่าหยุดอัพก็ได้ไหมถ้าเกิดไม่ชัดพอไปดูวิดีโอตัวที่2จ้าเป็นตุ๊กตาลาบูบูตัวเริ่มเทิมขึ้นมาก่อนเลยจ้ารอบนี้ก็คือไม่แค่พวงกุญแจแล้วแหละก็คงจะตุ๊กตาลาบูบูด้วยแล้วก็ทั้งบริษัทลาบูบูก็จะได้ขึ้นราคาขึ้นในส่วนของยอดขายกำไรหุ้นตลาดอะไรต่างๆเตรียมตัวขึ้นให้หมดทุกอย่างเลยนั่นเองนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นนะทุกคนนะใครที่สะสมกันอยู่ก็ต้องรอกระแสน้อยกว่านี้ก่อนนะจ๊ะถึงจะซื้อนะแอดคิดว่านะตอนนี้ก็คงซื้อไม่ได้เท่าไหร่นะจ๊ะแต่ถ้าใครมีกำลังซื้อไหวก็ลุยกันไปเลยจ้าบอกเลยว่าตอนนี้นั้นนอริซ่าได้ทำการใช้พลังของยอดหญิง Avengers ในการ sold out หรือขึ้นราคาขึ้นทุกอย่างในโลกนี้ที่นอริซ่าถือนั่นเองนะจ๊ะ ต้องบอกว่าก่อนอันนี้ก็มีกรณีที่บอกว่าน้องลิซ่าถือ Celine อยู่ดีๆ พอประกาศ brand am คนใหม่เท่านั้นแหละ oh my gosh ราคาตกกันเลยทีเดียวนะจ๊ะ พอน้องลิซ่าไม่ได้ถืออยู่แล้ว อะไรอย่างเงี้ยทุกคนน่ากลัวมากเลยนะ แล้วก็ปิดไปด้วยวิดีโอตัวสุดท้ายนะจ๊ะที่น้องลิซ่าของเรานั้นเป็นเขาเรียกว่า side profile นั่นเองนะคะหน้าด้านข้างแบบโคตรสวยมากๆ แล้วก็มีความเท่ cool สุดๆ เมื่อใช้ทรงผมนี้ แล้วก็ใส่หมวกแคปในส่วนของ round ของเรามาในวันนี้ด้วยนั่นเองนะเพื่อนๆนะต้องบอกว่า oh my gosh คนอะไรนะจะเท่จะสวยในเวลาเดียวกันได้แบบเท่าๆกันแบบนี้หาไม่ได้ในโลกนี้กันแล้วนะจ๊ะ ต้องหาจาก CEO บริษัท Round ของเราเท่านั้นนะ แต่ดูแล้วสายตาของพี่บริการนั้นน่ากลัวมากแม่เหมือนแบบเฮ้ยหยุดถ่ายได้หรือยังอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เห็นไหมเขาดูแลความเรียบร้อยของน้องลิซ่าของเราได้ดีจริงๆ แล้วเขาโอ้โหตัวโคตรใหญ่น่ากลัวเหมือนกันนะ แต่จริงๆก็มีmoment ที่อ่ะอบอุ่นเหมือนกันเวลาอยู่กับน้องลิซ่าเพราะน้องลิซ่าของเราเป็นคนอะไร เป็นคนอบอุ่น humble girl นั่นเองจ้า แล้วก็พี่อลิสก็คือคุยภาษาแบบเพื่อนสาวไปแล้วหรือพี่สาวหรืออะไรต่างๆ เป็นให้เธอทุกอย่างแล้วเช่นกันนะจ๊ะก็ต้องบอกว่าน้องลิซ่าของเรามีความ safety แน่ๆถึงจะอยู่ในฝูงมวลชนก็ตามนะทุกคนนะอ่ะก็มาฝากกันประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ก็เรียกว่าอีกวันหนึ่งที่น้องลิซ่าก็เจอคนนู้นคนนี้ไปหมดเลยนั่นเองนะจะใครเจอด้วยก็กดติดตาม IG กันไม่ทันกันแล้วนะพอล่าสุดก็แม่วาเลนติน่าของเราก็กดติดตามเรียบร้อยแล้วเช่นกันนะจ๊ะใครอยู่ใกล้น้องลิซ่าก็โดนตกโดนเก็บเรียบหมดเลยนะ <laughs> อย่าอยู่ใกล้นะจ๊ะไม่งั้นจะหายไปจากโลกนี้ หรือจะโดนตกหัวใจไปก็ไม่ทันตั้งตัวเลยทีเดียวนะทุกคนนะอ๋ออ่ะก็สำหรับคลิปนี้ไปจริงๆกันแล้วขอเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะจ๊ะคลิปนี้say bye ไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีจ้า